หล่อ and สวยนะ ใช่ไหม
Well, one of those was right. I didn't sway.
เราจะมาทำกับข้าวกันนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เราจะมาทำแกงป่าไก่กันนะคะ แกงป่าไก่ค่ะ เดี๋ยวนะ นี่นะคะ ไก่เราก็จะเอาผัดกับพริกแกงก่อนเนาะทุกคนผัดให้พริกแกงมันหอมๆนะคะ อันนี้สูตรใครก็สูตรใครนะคะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นผักของเรานะคะ ที่จะใส่ สามีก็ร้องเพลงให้ฟังด้วยนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคนใส่ผักลงไปแล้วนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้มาชิมกันแล้วนะคะ ว่ามันอร่อยแค่ไหนนะคะ นี่นะคะ แกงป่า แกงอ่อมไก่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ แกงป่า แกงอ่อมป่าไก่ของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ใส่ข้าวคั่วไปด้วยเนาะนี่นะคะข้าว เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะว่าอร่อยแค่ไหนนะคะ มาค่ะ เพื่อนๆ เรามาชิมแกงป่าของเรานะคะ หลังจากที่ว่าไม่ได้ทำทิ้งช่วงนานมากเลยนะ วันนี้เราก็เลยมาทำเนาะทุกคน แซ่บค่ะทุกคน ขอบอกว่าสุดยอด <laughs> อร่อยมาก อร่อยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่มารับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจกตัญจรีเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวกตัญจรีขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ